ฟังลำเพลินละมันสะเวินหัวใจฟังลำเพลินละมันสะเวินหัวใจฟังลำเพลินละมันสะเวินหัวใจ ฟังลำเพลินละมันสะเวิน
สายล่า
หัวใจ
ข่าวหมอลำ
เอา เสียงคนลือกันแรงเจ้าว่าน้องเป็นเมียเช่าพวกทหารฝรั่งก็แล้วแต่เขาเฮานี่มีสตังค์เขาบ่ฮู้อิหยังก็พากันเว้าไป ประมาณจาลามขอมอนิเตอร์ไม่ลาดีนะจ๊ะ โอ้พี่ชายที่อายยอดรักขอบใจนักที่พี่เข้ามา มาควงนางน้องพร้อมกับเงินตราแม่นบ่จักดอลลาร์ก็พอได้มีกิน การศึกษาลองนี้ก็ตัดต้อยหากเลือดก็น้อยมากที่ด้วยมีสินจึงตัดสินใจจากบ้านโบยบินมาทำมาหากินอยู่ที่เมืองอุดร เสียงคนลือกันแรงเศร้าว่าน้องเป็นเมียเช่าพวกทหารฝรั่งก็แล้วแต่เขาเฮานี่มีสตังค์เขาบ่ฮู้อิหยังก็พากันเว้าไป หันมาฟังตัวฉันที่มาเราที่ฉันเป็นเมียเขามาด้วยความจำใจ ย้อนความลำบากข้าวปลามันแพงหลายที่ให้เฮ็ดจังได้พ่อแม่เพิ่นท่าอยู่
อีเนียนคักผู้น้อยๆเนี่ย
เสียงคนลือกันแรงเศร้าว่าน้องเป็นเมียเช่าพวกทหารฝรั่งก็แล้วแต่เขาเฮานี่มีสตังค์เขาบ่ฮู้อิหยังก็พากันเว้าไป หันมาฟังตัวฉันที่มาเราที่ฉันเป็นเมียเขามาด้วยความจำใจ ย้อนความลำบา ข้าวปลามันแพงหลายสิเฮ็ดอย่างใดพ่อแม่เพิ่นพาอยู่ เสียงคนลือกันแลงเศร้าว่าน้องเป็นเมียเช่าพวกทหารฝรั่งก็แล้วแต่เขาเฮานี่มีสตังค์เขาบ่ฮู้อีหยังก็พากันเว้าไป
สีเขาเรียกว่าสีดอกจาน สีดอกจานเมืองศรีสะเกษสัญลักษณ์ สีส้ม รู้จักสีจังหวัดตัวเองไหมนี่ศรีสะเกษสีส้ม ดอกจาน นั่นคือศรีสะเกษแน่เมืองดอกจานบานสีแดงแดง ดอกจานนี่แหละสีส้มนี่แหละสี
สีดอกจานนี่เลยแหละสีนี่
ดอกสะแบงมันสีแดง หนึ่งมาแรงติดอันดับ10ขึ้นไป10 9 8 7 6 5
ของโลก
อันดับหนึ่งของโลก
เว้ย
ผู้บ่าวคนแรก เอากับพ่อเอ็นเตอร์เทนเนี่ยคนก็กินคือคนก็กินพ่อหลายเนี่ยนะไปที่มานะFC พ่อเยอะเนาะ
ตอนนี้ฝนกะ ลิ้นปอแปะปอแปะครับพี่น้องครับ พอกำลังชุ่มฉ่ำนี่แหละครับ พอถึงกับ ตกไหลนี่ครับยังพื้น ฝากพี่น้องครับ ขอกำลังใจร่วมแรงร่วมใจ เด้คุณย่า มืออื่นหลานที่ปล่อยเพลงได้มืออื่นน่ะ
หลานสาวที่ปล่อยเพลงบ่
ผู้บ่าวคนแรก
ให้หลานประสบความสำเร็จนะปังปังปัง มานมานเฮงเฮงปังปัง ผ่านผ่านไปลูกไป ให้ติดอะไรนะเขาเรียกอะไรติด
หนึ่งมาแรง
ติด
ยูทูบเบอร์ประเทศไทย
ให้ผ่าน ผ่านไปได้ดีนะลูกนะ ผ่านผ่านเฮงเฮงปังปังประสบความสำเร็จทุกสิ่งอย่าง 100 ล้านพันล้านเด้อที่ปัญญาเด้อพันล้าน สร้างหนังให้ได้พันล้านเด้อ
เข้ามาเข้ามาแอดมินนั่นน่ะแอดมินคุณย่าน่ะเข้ามาหน่อย เข้ามาใกล้ๆแอดมินคุณย่า
สวัสดีครับ มาพบกับสายล่าอีสานใต้พูดคุยข่าวหมอลำอีกเช่นเคยนะครับสวัสดีมิตรหมอแคนแฟนหมอลำทั้งชาวไทยและฝั่งสปป.ลาวและผู้ที่อยู่ต่างประเทศทั่วโลกทุกท่านนะครับ เป็นไงครับ ภาพเปิดหัวของคลิปสายล่าคลิปนี้ ก็ เป็นภาพที่ ใครเห็น ก็ ยังคงชื่นใจ ทุกครั้งเมื่ออุ๋งอิ๋ง ไปขอพรจากพ่อก่อนขึ้นทำการแสดงนี่นะครับเป็นภาพบรรยากาศที่เราได้เห็นกันทุกวี่ทุกวัน แล้ววันนี้พิเศษหน่อยคุณย่าออกมาให้พรหลาน ทุกวันจะไม่ค่อยเห็น จะเห็นคุณย่าหลับก่อนแต่วันนี้คุณย่า ได้ลุกจาก รถตู้ มารอหลานสาวเพื่อให้พรเกี่ยวกับ วันนี้ นี่แหละครับทุกสิ่งทุกอย่างเป็นอะไรที่เขาเรียกว่าเติมเต็มกำลังใจถึงแม้ วันนี้ แม่ของซุปตา หรือนางฟ้าน้อยหรือธิดาลำเพลินหรือราชินีน้อยหมอลำเพลินของเราที่ วันนี้ขาดอะไรไป ทุกคนก็คงเห็นแล้วนะครับวันนี้แม่หน่อยก็ไม่ได้มาด้วย เนื่องด้วย <laughs> พูดกลับกัน เนื่องด้วยคุณแม่หน่อย ไม่สบายนี่แหละครับทุกคนคงได้เห็นแล้ว เกี่ยวกับคลิปของ ยูทูบเบอร์หลายๆท่านของในเครือ ลำเพลิน Official ก็ไปพักผ่อน ไปเที่ยวไปเล่นอยู่ที่บ้านหนองคูหรือบ้านของอุ๋งอิ๋งนี่แหละครับ ขออภัยครับเสียงรถดังไปหน่อย นี่แหละครับทุกคนก็ได้เห็นแล้ว แม่หน่อย ก็ ไม่สบาย ด้วยโรค ด้วยการพักผ่อน ไม่ค่อยเพียงพอ เดินทางตลอดเดินทางคู่กับลูกสาวตลอด นี่แหละครับคนที่มีโรคประจำตัวมันก็จะเป็นแบบนี้ เป็นอะไรที่ทุกคนก็ไม่อยากเจอไม่อยากเป็นโรคความดันและเบาหวานแม่หน่อยก็จะเป็นความดันกับเบาหวานเมื่อวานนี้ก็ พากันวัดความดันกันของแม่หน่อยนี่ก็ขึ้นเยอะแล้วสีหน้าแววตาคือคนอิดโรยไม่ค่อยเขาเรียกพักผ่อนไม่ค่อยเพียงพอ นี่แหละครับก็เลย วันนี้ นางฟ้าน้อยของเราก็ ขาดเขาเรียกว่ากำลังใจหลักกำลังใจที่เป็นที่หนึ่งอยู่ตลอดอยู่ทุกวันแต่ก็ไม่ใช่ปัญหาไม่ใช่อุปสรรคสำหรับธิดาลำเพลินเงินล้านของเราหรือราชินีน้อยหมอลำนี่แหละครับ ทุกวันยิ่ง เขาเรียกนับวันยิ่งแกร่ง ยิ่งเขาเรียกด้วยความพัฒนาของตัวเอง ประสบการณ์1 ปีที่ผ่านมา ทั้งล้มลุกคลุกคลานมีทุกสิ่งทุกอย่างที่เข้ามาในตัวของน้องแต่น้องก็ฝ่าฟันอุปสรรคมาได้จนก็เรียกว่ายืนหนึ่ง ราชินีน้อยหมอลำของเรานี่แหละครับทุกสิ่งทุกอย่างคือประสบการณ์ประสบการณ์จะสอนให้ทุกคนเข้มแข็งก็เหมือนอย่างอุ๋งอิ๋งทุกวันนี้มีความเข้มแข็ง ไปไหน ไม่ต้องเขาเรียกว่า ไปได้ทุกที่ แม้แต่กระทั่งไม่มีแม่ ไม่มีพ่อโจ ติดตามไปด้วยก็เห็นมาหลายหลายที่หลายๆงานแล้วน้องฉายเดี่ยวก็ผลงานออกมาก็เขาเรียกว่าคุณภาพทั้งนั้นเป็นอะไรที่สุดยอดที่ดี สายล่าเห็นเมื่อคืนเป็นภาพของคุณย่า มาอวยพรให้หลานเกี่ยวกับเพลงที่จะปล่อยวันนี้9 โมงเช้า เป็นอะไรที่เห็นแล้วมีความสุข คุณย่าก็บอกให้หลานปัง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 ให้ติดเขาเรียกว่าให้ติดมาแรงให้ติดอันดับโลกเหมือนทุกๆครั้งนี่ครับเป็นภาพบรรยากาศวันนี้สายล่าก็จะมีหลายเรื่องหลายประเด็นที่จะมาพูดเกี่ยวกับ บอสโพสต์เกี่ยวกับเพจ นี่ครับอันนี้เพจ อันนี้เพจปลอม ขึ้นแบบนี้เพจปลอม แล้วก็ขึ้นแบบนี้ เพจจริง ทั้งเฟซก็มีทั้งปลอมและจริงนะครับ ถ้ายูทูบเบอร์สายหมอลำ ทุกท่านที่จะเข้าไปหาข้อมูลเอามาพูดคุยข่าว ต้องดูให้ดีเหมือนสายล่านี่จะไม่กดซีซัวและจะไม่เข้าไปดูมั่วนะเพจเพราะสายล่าก็รู้ว่าเพจจริงเพจปลอมเป็นแบบไหน แต่ทุกวันนี้เพจปลอมทำเพจปลอมขึ้นมาเยอะ มันเป็นอะไรที่ไม่ดีต่อศิลปิน บางครั้งบางคราวกระแสที่ไม่ดีก็มาจากพวกเพจปลอมพวกนี้เอาไปลงไปพาดหัวแบบไม่คำนึงถึงตัวศิลปินเห็นทางบอสโจเขา ไม่ว่าอะไรก็พากันทำใหญ่ทำจนเกินเหตุบางครั้งไปลงไปพาดหัวก็รุนแรงมันก็เลยทำให้ เขาเรียกว่าเป็นกระแสดราม่าให้กับตัวศิลปินนี่แหละครับทุกวันนี้การเข้าไปกดไลค์การเข้าไปชมในเพจในเฟซของน้องต้องดูให้ดีว่าอันไหนจริงอันไหนปลอมสายล่าขึ้นให้ดูแล้วครับอันไหนเพจจริงอันไหนเพจปลอมอันไหนเฟซจริงอันไหนเฟซปลอมเราต้องดูให้ออกแต่ทุกวันนี้มันก็แปลก เพจปลอม ยอด sub ยอดคนติดตามเยอะ บางช่องเยอะเพราะว่ามันดูดเอาคลิป ขององค์กรเขาไปลงแบบเต็มไม่เหมือนของสายล่าสายล่าจะเอาคลิปมาเพื่อ ประกอบในการพูดคุยข่าวของสายล่าสายล่าไม่ได้ไปเอาคลิปเข้ามาจนเต็มเวลา แต่บางเพจที่มันสร้างเพจปลอมขึ้นมานี่เขาเรียกว่าดูดหมดดูดเอาหมด ทุกวินาที ทุกอริยบทมันก็นี่แหละครับถ้าเป็นไปได้สายล่าเข้าไปอ่านอยู่ในคอมเมนต์แฟนคลับ FC ก็บอกอยากให้กระทรวง ICT เข้ามา มีข้อบทกฎหมายตรงนี้ออกมาให้ชัดมากกว่านี้นี่แหละครับ มันเป็นเขาเรียกว่า มันเป็นธุรกิจไปแล้วทุกวันนี้แต่ว่า มันต้องมีจรรยาบรรณการทำอะไร เอารูปเขาไปทำหน้าปกเพจ ไม่พอก็ดูดคลิปเข้าไปจนเต็มนี่แหละครับเป็นอะไรที่ไม่สมควรทำอย่างยิ่ง ใครจะเข้าไปดูก็ต้องดูให้ดีนะครับ บางท่านเป็น FC แต่ก็ไม่รู้เห็นหน้าปกเป็นรูปของอุ๋งอิ๋ง ก็เข้าไปกด ติดตามเข้าไปชมให้ไปทุกสิ่งทุกอย่างเดี๋ยวนี้เพจเขาก็มีรายได้ ทุกสิ่งทุกอย่างทุกแพลตฟอร์มมีรายได้หมดนี่แหละครับต้องคอยระวังต้องคอยดูด้วยเป็นหูเป็นตาช่วยกัน สายล่านี่แรกๆเอ๊ะทำไมเฟซของน้องทำไมถึงเยอะก็แปลกใจอันไหนมันจริงอันไหนมันปลอม เราเข้าไปหาข้อมูลมาอันนี้จริงอันนี้จริงเราก็โอเคแต่ถ้าอันไหนขึ้นมาปุ๊บสายล่าเห็นแล้วสายล่าบล็อกทิ้งหมดบางทีกดรายงาน ไปแล้วก็ยังมีขึ้นมาอีกนี่แหละครับมันหมดไม่เป็นเกี่ยวกับพวกสิ่งปลอมๆแล้วถ้าเกิดเรารู้เราเข้าใจ เราก็ จะตาสว่าง ดูง่ายๆนะครับเพจจริงเพจปลอม เฟซจริงเฟซปลอมของอีหลา อย่าไปเขาเรียกว่าอย่าไปโฟกัสตรงยอดผู้ติดตาม ทุกคลิปหลายคลิปแล้วของ ที่บอสโจก็พูดแล้วว่า เพจจริงเป็นแบบไหนเฟซจริงของน้องเป็นแบบไหนนี่แหละครับเราไปดู เราวิเคราะห์วิควรด้วย ไม่ใช่ไปกดติดตามเลยเราต้องคำนึงด้วยว่ามันจริงไหมมันใช่ไหมครับแล้วอะไรมันก็จะดีแต่ที่แน่ๆสายล่ารู้ว่าดีแน่เพราะว่าตอนนี้แอดมินเพจของอุ๋งอิงก็ คุณครูหมอนอิงเข้ามาดูแลทุกสิ่งทุกอย่างเขาจะมีอะไรคอยกำกับอยู่ ทุกคนก็คงจะได้เห็นครับวันนี้สายล่ามีบรรยากาศ ให้ดูช่วง หลายๆช่วง เป็นช็อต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 ไป เป็นอะไรที่ ทุกวันนี้ไม่ธรรมดา ราชินีน้อยหมอลำของเรา entertain เก่งมาก เมื่อคืนคนอายะขนาดมีฝนลินๆก็สุดยอดเหมือนกัน ครับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมาก ฟังแล้วชมแล้วก็ กดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังแรงใจในการพูดคุยข่าวของสายล่าในครั้งต่อไปด้วยนะครับ แล้วก็ขอให้แม่หน่อยหายจากอาการป่วยเร็ววัน น่าจะมีเวลาพัก อีกวันหนึ่งเพราะว่า เข้าขึ้นกทมทัวร์กรุงเทพแม่หน่อยก็ต้องไปคอยดูแลน้อง ด้วยนี่แหละครับขอให้แม่หน่อยหายไวๆแล้วมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
ขอบพระคุณสำหรับเสียงปรบมือนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีพ่อพ่อแม่แม่ FC ทางอุทุมพรทุกคนเด้อค่ะเด้อจุงกาจุงกาจุงกาบองกะออนค่ะ
วาย จุงเราไม่เอาปรองประอุดกุดกุดกันเนี่ย
เอาบ่ อุ้ย
โอ้ย
บ่
ของเจ้าของไม่ยังก่อน
จุงกาจุงกาจุงกะ
จุงกระไม่เอา
พร้อมก็โอน
พร้อม โอนไปใส่แล้วบ่เนี่ย
<laughs> เอาคือพากันแตกนี้เซลเซลมาเทื่อนี่ โอ้
โอนไปใส่
หนูเว้าเล่นซื่อๆจ้าเว้าหยอกนี่แม่อย่าเฝ้าหนี้หมอลำบ่ทันเลิก
เพิ่นบ่ได้หนีหมอลำ
มีหยังบ่
เพิ่นหนีฝน
โอ้ยบ่ย่านดอกฝนนั่นกะลาฝนซื่อๆแม่นบ่จ้า
แมน
คุณน่ะพากันนั่งสื่อเลิกอยู่แม่ข่อย ฝนก็บ่ย่านเด้
<laughs> นี่ มันมีแนวกั้นอยู่นี่เห็นบ่อีพอแล้วนอนสบายบ่จะนอนเซยอยู่เพิ่นว่า
แม่ ม่วนบ่พ่อม่วนบ่จ้า
จากมวนบ่มวนแล้วหลับไปสองตื่นแล้ว
ไม่แต่สำบายนะพ่อเนาะดูหมอลำยังไงให้ได้ดูทุกคนนะคะ
เออเห็นจังไหน
นอนคือพ่อ
นี่
เอาพ่อมาบ่จ้าพ่อจ๋า
เอามาเห็นหยัง
เอาเพิ่นว่ามานอนเบิ่งหมอลำเนาะ เนี่ย
ได้หยังอีก
พ่อ
ได้หยัง
อุ้ยเขาเจ้าคืออันนั้นยองกันคักถึงทางบุญ
โอ้ย นักดนตรีข่อยเล่นบ่ถือกันย้อนแนวนี้เหรอสิ ทั้งนี้เล่นไปทาง
หาเบิ่งแต่มวยบ่จ้า
แม่นจ้ะ
บอกหยอกกันเนี่ยจักหน่อยเด้อแม่เด้อมื้อนี้มาหาพ่อพ่อแม่แม่
จ้า
FC ทางศรีสะเกษมิตรพุทธนะฮักคือเก่าค่ะอีหลาก็เป็นลูกหลานทางศรีเกษล่ะจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์ผลงานเพลงใหม่แน่เด้อแม่เด้
มืออื่น3
อ
โมงเช้าที่ไหนอ่ะ
ผลงานเพลงผู้บ่าวคนแรกค่ะ
ผู้ใดเล่นล่ะบัดนี้
อุ้ยก็แม่นหลาละเนาะ
ลาเป็นนางเอกเองผู้ใดเป็นพระเอกบัดนี้นี่
แม่น โอ้ยผู้ใดเอาเป็นพระเอก ได้ผู้หนึงมันเอาผู้หนึงมาเล่นมาเทื่อนี่
เอาเห็นจะไหนแล้วมาบ่ทันเอา
แม่นค่ะ
นี่แหละบนว่าสิ้นสตาวาสนา เอาฝากไป 9 โมงเช้า 9โมงเช้านะครับกับงานเพลงของน้องอุ๋งอิ๋งพี่น้องกดไลค์กดแชร์ซอยกันเด้อ
ภาสิได้เล่นคู่กัน แม่นค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ในเด้อจ้าเด้อไปกันต่อกันแล้วกันค่ะฝากตอนนี้เป็นผลงานเพลงช้าๆกันแล้วกันนะคะ
กับงานเพลงที่พี่น้องรู้จักกันดีนะครับเป็นงานเพลงที่สร้างชื่อเสียงให้กับเด็กสาวผู้นี้ หอบฝันมาหลังหาน
เด็กตาดำดำก่อนวุฒิม.3จบกศน ภาพจำคือหน้าแม่พ่อ กับน้องที่ยังลำบาก ออกเดินตามฝันก็หวังสักวันให้คนที่ฮักได้มีที่พึ่งที่พัก มีชีวิตดีกว่านี้ ต้นทุนที่มีคือใจดวงนี้อยากเป็นหมอลำจึงทำเก็บวุฒิม.3อย่างนำเสียงใจที่ บอกกับความฝันพร้อมทำทุกงานในเส้นทางนี้ ตั้งเงินเก็บหาเก็บนี้ ขอเพียงได้อยู่ในวง หอบเอาความฝัน มาสอบอยู่หลัง เหมือนฟ้าบันดาลพาฝันเหมารถมาส่ง ให้ได้พบพ่อ กับพ่อหัวหน้าวง ดีใจ ยืนงงของหัวหน้าวงแล้วเข้าวงหมอลำ หัวหน้าเพิ่นถามอีหลาหมอลำพอลองได้บ่ ต่อไปพอได้อยู่พอแต่ว่าบ่เก่งคือล้างถ้วยล้างจาน บ่คิดว่าพ่อเพิ่นสิเมตตาเด็กน้อยตาดำๆเรียนร้องเรียนฟ้อนก่อนลำว่าจังเทื่อมี FC เฮา ขอบคุณ